สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องระเบียบวิธีการแยกแบบ LU นะครับ เราเริ่มต้นที่ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ในรูปแบบ a times x เท่ากับ b คำว่าการแยกเนี่ยหมายถึงการแยกเมทริกซ์ A นะครับ โดยแยกเป็น L คูณกับ U L คูณกับ U L อยู่ซ้าย U อยู่ขวานะครับ โดยที่ A เนี่ยก็จะเท่ากับ L คูณ U หรือว่าถ้าเราเขียนในรูปแบบเป็นเมทริกซ์เต็มๆเลย ก็จะได้เป็นรูปแบบดังนี้นะครับ โดยที่ L เนี่ยก็จะเห็นว่า L เนี่ยมีสมาชิก ตรงมุมบนเนี่ยเป็นศูนย์หมด เหลือสมาชิกเฉพาะตรงมุมสามเหลี่ยมด้านล่างเนี่ยด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่ศูนย์ รวมแนวทะแยงด้วยนะครับ ในขณะที่ U เนี่ยก็จะเหลือตัวที่ไม่ใช่ศูนย์เฉพาะสามเหลี่ยมบนด้านขวานะครับ ดังนั้น L ก็มาจากคำว่า lower triangular ในขณะที่ U เนี่ยก็มาจากคำว่า upper triangular พอเราแยก A เป็น L คูณ U แล้วเนี่ยเราก็ทำงานต่อได้นะครับ เนื่องจากว่ารูปแบบของ Matrix L เนี่ยทำให้เราคำนวณได้ง่าย ยังไงครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราให้ L คูณ Y เนี่ยเท่ากับ B นะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าถ้าดูกันตรงนี้นั่นหมายความว่า y ก็จะเป็น u คูณ x เนี่ยนะครับ ก็คือรวบ u คูณ x เนี่ยเป็น y นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า ly เท่ากับ b เนี่ย ก็จะหาค่า y ได้ไม่ยากนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ y 1 y 2แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ หลังจากเรารู้ค่า y หมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ ux เท่ากับ y เนี่ยนะครับ หาค่า x ออกมาโดยที่หาแบบย้อนกลับ ก็คือหาจาก xn ออกมาก่อน ก็จะกลายเป็น xn เท่ากับ yn ส่วน unn xn ลบ1เท่ากับอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆ ตรงนี้ปัญหาของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าแล้วไอ้เจ้าสมาชิกของเมทริกซ์ L กับเมทริกซ์ U เนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง ถ้านับดูเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ตรงแนวทะแยงเนี่ยแหละครับเป็นตัวส่วนเกิน ไอ้ตรงส่วนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้อยู่แนวทะแยงเนี่ยก็พอที่จะหาได้แต่ไอ้ตรงแนวทะแยงเนี่ยมันเป็นส่วนเกิน เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีวิธีการกำหนดค่าขึ้นมาว่าไอ้แนวทะแยงเนี่ยจะกำหนดค่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูการแยกเมทริกซ์แบบเคล้ากันนะครับ การแยกเมทริกซ์แบบเคล้าเนี่ยเราจะกำหนดให้แนวทะแยงของเมทริกซ์ U เนี่ยเป็นเลข1ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะได้เหลือตัวไม่รู้ค่าเนี่ยเป็นจำนวนเท่ากับสมาชิกของเมทริกซ์ A แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อครับ ก็ดำเนินการหาสมาชิกของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U โดยใช้ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือผ่านกระบวนการตั้งคูณกันแบบนี้ เขียนตั้งคูณแบบนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า L เนี่ย L อยู่นี้นะครับ L อยู่นี้คูณกับ U ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เมทริกซ์ A ออกมา เริ่มต้นทำยังไงครับ ก็อาศัยความได้เปรียบตรงที่เรากำหนดให้มันเป็นเลข1ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ในแนวทะแยงเนี่ยเราก็จะพบว่า ถ้าเราใช้ แถวที่ 1 ของ L คูณกับคอลัมน์ที่ 1 ของ U เนี่ยก็จะได้เป็น A11 ก็จะเห็นว่าเราแก้สมการหา L11 ได้ทันที ในทำนองเดียวกันถ้าเราใช้แถวที่2เนี่ยนะครับก็จะหา L21 ได้ทันที ขั้นตอนก็เป็นดังนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นเราใช้แถวที่ 1 ของ L กับคอลัมน์ที่ 1 ของ U คูณกันเนี่ยนะครับก็ทางขวามือเนี่ยก็จะคูณกันใช้หลักการคูณกันก็คือ L11 คูณ1 0คูณ0 0คูณ0 0คูณ0บวกกันได้ A11 ก็จะหา L11 ออกมาได้ทำนองเดียวกันก็หา L21 ออกมาได้นะครับ เพราะว่า L22 ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันคูณอยู่กับ0ก็ไล่ไปเรื่อยๆ หา L31 แล้วก็ L41 เมื่อได้สมาชิกในคอลัมน์แรกของ L แล้วเนี่ยเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือเราใช้ L11 เนี่ยยืนพื้นทีนี้เราก็จะไล่หา U12 U13 U14 นะครับ ก็ไล่ไปอย่างนี้ ก็เนี่ยเราก็คูณกันก็จะหาตอนนี้จะหา U12 ได้ก็จัดรูปย้ายข้างสมการนิดหน่อย ก็จะหาได้แล้วก็ได้ U13 แล้วก็ได้ U14 นะหลังจากนั้นก็เป็นยังไงครับ ก็ดำเนินการกับ A22 A32 A42 ก็คือแนวดิ่งครั้งหนึ่งแนวนอนครั้งหนึ่งแนวดิ่งครั้งหนึ่งแนวนอนครั้งหนึ่งอันนี้ใช้สำหรับการแยกเมทริกซ์แบบ Crout ถ้าแยกแบบอื่นก็อาจจะวิ่งสลับกันนะครับ ก็คือมาแนวนอนก่อนแล้วก็ค่อยแนวดิ่งอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาเราก็หา L22 ได้นะครับ L22 เนี่ยจะไม่เหมือน L21 นะครับ L21 คือมันเท่ากับ A11 A อะไร A21 เรียงไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องจัดรูปนิดนึงคือย้ายข้างสมการนะครับ ก็ดำเนินการต่อไปหา L32 แล้วก็ L42 ถัดมาก็ดำเนินการต่อนะครับ ก็คือหา U23 U24 ก็จะต้องจัดรูปมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็หารด้วย L22 ที่เพิ่งได้ค่ามาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ได้ U24 นะครับ ก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยตอนนี้ก็หา L33 แล้วก็เป็นไงครับ L43 แล้วก็ U34 สุดท้ายก็เป็น L44 นะครับ ดังนั้นขั้นตอนการหาสมาชิกของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U ก็เป็นไปตามที่อธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับ